โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านศรีเมือง ตำบลหนองปลิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 9 หมู่บ้าน ตำบลหนองปลิง และตำบลสุวรรณคาม อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ขับเคลื่อนการพัฒนาผู้เรียน โดยการใช้โครงงานคุณธรรม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินรอยตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ภายใต้การดูแลให้ขวัญกำลังใจ โดยท่านองคมนตรี ให้การตรวจเยี่ยมโรงเรียนทุกปีการศึกษา มีนักเรียนทุนพระราชทานจำนวน 4 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง คือ นายคำนวณแก้วคำสอน มีครูผู้สอนจำนวน 10 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน และครูอัตราจ้าง 1 คน ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 155 คน ด้านที่ 1 การจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน อาคารเรียนมีความพร้อม ทั้งอาคารอนุบาล และอาคารสำหรับประถม สภาพดีเหมาะสมกับการใช้งาน มีระบบการสื่อสาร สัญญาณอินเทอร์เน็ต สื่อการสอนระบบ DLTV มีครบทุกชั้นเรียน มีการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย แผนงาน และกิจกรรมที่เกี่ยวกับการจัดการ และการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก มีการจัดทำโครงงานอาชีพ เลี้ยงตั๊กแตนปาทังกา สวนเกษตรพอเพียง ห้องสมุด และวัดโพนสูง วัดกลางโพชัย วัดหนองปิงพุ่ม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ด้านที่ 2 ความปลอดภัย ประเด็นที่ 1 ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการคัดกรองครู นักเรียน และผู้ปกครอง รวมไปถึงบุคคลภายนอกที่เข้ามาในโรงเรียน โดยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ และมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรคไว้ให้บริการ อีกทั้งยังมีการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน รับวัคซีนครบทุกคน 100% ในส่วนของนักเรียน รับวัคซีนคิดเป็น 86% ของนักเรียนทั้งหมด ถือว่าได้รับความร่วมมือในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้เป็นอย่างดี ประเด็นที่ 2 ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุและอุบัติภัย ทางโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการประชุม ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาดูแลเรื่องมาตรการความปลอดภัยครู และนักเรียนในโรงเรียนอยู่เสมอ มีเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันภัยสาธารณะ เข้ามาให้ความรู้เรื่องการดับเพลิง แก่ครูและนักเรียนตลอดอย่างน้อยปีการศึกษาละ1ครั้ง และในส่วนของอาคารเรียนมีความมั่นคงแข็งแรง อยู่ในสภาพที่ดี และพร้อมใช้งานเหมาะแก่การเรียนการสอน ห้องเรียนมีความสะอาดปลอดภัย สวยงาม น่าเรียน มีการปรับปรุงถนนจากอาคารเรียนไปโรงอาหาร เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของนักเรียนในการเดินไปรับประทานอาหารที่โรงอาหารของโรงเรียน ประเด็นที่ 3 ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความปลอดภัยจากบุคคลภายนอก และภัยคุกคามทางไซเบอร์ คณะครูได้มีการจัดการเรียนการสอน เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันภัยจากบุคคลภายนอก และภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดแนวทางหรือมาตรการในการป้องกันภัย เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในโรงเรียน มีความปลอดภัย และกำกับติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 คุณภาพของผู้เรียน ประเด็นที่ 1 ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านและการเขียน อ่านออกเขียนได้ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง จัดทำแผนปฏิบัติการ โดยประกอบด้วยโครงการที่ส่งเสริม และพัฒนาด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน ได้แก่ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ และโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการโดยเริ่มจากการนำข้อมูล จากการทดสอบ RT และ NT มาวิเคราะห์ตัวชี้วัด และมาตรฐานที่ควรปรับปรุง จุดเน้นที่ควรพัฒนา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ระดับผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น และจัดบรรยากาศให้พร้อม และเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมาธิ มีความตั้งใจในการฝึกอ่านและฝึกเขียน โดยในช่วงเช้าของทุกวัน ก่อนเริ่มการเรียนการสอน มีการทบทวนสระ พยัญชนะ การเขียนตามคำบอก และแก้ไขคำที่เขียนผิด และช่วงก่อนกลับบ้าน มีการทบทวนสระ พยัญชนะ และอ่านคำจากบัตรคำ ซึ่งมีการนิเทศติดตามการพัฒนาการอ่าน และการเขียนอย่างใกล้ชิด นำโดยผู้บริหาร และคณะครูที่เข้าติดตามผล เพื่อให้ขวัญกำลังใจนักเรียนในการทดสอบการอ่านและการเขียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทยในระดับดีขึ้นไป ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีค่าเฉลี่ยรวมคิดเป็นร้อยละ 77.49 และผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนในระดับดีขึ้นไป ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยรวมคิดเป็นร้อยละ 98.30 ประเด็นที่ 2 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ คิดเลขเป็น ได้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอน ได้คิด ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีความกล้าแสดงออก และมีความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้ผลการเรียนดีขึ้น และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การคิดคำนวณเงิน รายรับ รายจ่ายของผู้เรียน มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมให้สอดคล้องกับเนื้อหา แต่ละชั้นเรียนใช้สื่อการสอนให้ผู้เรียนเกิดทักษะในด้านการคิดคำนวณ จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน อยากที่จะเรียนรู้ อีกทั้งยังมีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการเสริมสร้างสมรรถนะด้านการคิดคำนวณของผู้เรียนอยู่เสมอ ประเด็นที่ 3 ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น ได้แก่ โครงการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยเริ่มจากการจัดกิจกรรม ที่เน้นให้เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ระหว่างการทำกิจกรรมได้ โดยการเรียนรู้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา ล้วนเป็นกิจกรรมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านที่ 4 คุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาคุณธรรมด้านวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา และนิสัยใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการจัดทำโครงการได้แก่ โครงการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมพื้นฐาน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย และโครงการวัดผลและประเมินผลการเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้จัดทำโมเดล หนองปลิง 3P 5G 7 ดโมเดล เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า รับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา มีความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ สามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณธรรมด้านวินัย และความรับผิดชอบ จิตอาสา และนิสัยใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการจัดกิจกรรมในวันต่างๆ เช่น วันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ วันไหว้ครู วันเด็กแห่งชาติ วันคริสต์มาส วันสำคัญทางศาสนาและประเพณีท้องถิ่น และอื่นๆ การนิเทศติดตามและประเมินผลการพัฒนาคุณธรรม ด้านวินัย และความรับผิดชอบ จิตอาสา และนิสัยใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง มีการนิเทศติดตามห้องเรียนครบทุกชั้นเรียน เพื่อติดตามผล ประเมินผล สรุปผล และรายงานผลการส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะ ด้านนิสัยใฝ่เรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว ประจำปีพุทธศักราช 2564 ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรม ด้านที่ 5 ด้านโอกาส โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้มีการสำรวจประชากรเด็กระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาต่อภาคบังคับ โดยจะมีการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยทั้ง 4 ด้าน เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าเรียนต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และทางโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนการรับนักเรียนในทุกๆปีการศึกษา เพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนารูปแบบการประชาสัมพันธ์ ให้มีการครอบคลุมทั่วถึงมากยิ่งขึ้น เช่น การประกาศรับสมัครเสียงตามสายของหมู่บ้าน ทางสื่อสังคมออนไลน์ และทางเพจโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง นักเรียนที่สำเร็จหลักสูตรการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 100% โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปลิง ส่งเสริมประชากรวัยเรียนทุกคนให้ได้รับโอกาสในการเข้ารับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเสมอภาค อีกทั้งยังจัดทำแผนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักค้นพบความถนัดของตนเอง อย่างเป็นระบบต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ